มีลูกคนนึงค่ะเขาได้รับพรอันประเสริฐเลยนะคะเพราะว่าได้จดหมายข้ามประเทศค่ะพ่อแม่เนี่ยส่งมาอวยพรปีใหม่ซึ่งข้อความเนี่ยซึ้งมากจนทิ้งไม่ลงถึงกับเอาไปสักตามร่างกายตัวเองเลยนะคะต้องบอกว่าเพจดังค่ะอย่างเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนะคะเขามีการโพสต์ภาพชวนประทับใจค่ะหลังจากที่ลูกเนี่ยเขาได้รับจดหมายจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมคะซึ่งสำหรับลูกเนี่ยต้องบอกว่าพรของพ่อแม่เนี่ยเป็นพรอันประเสริฐค่ะลูกเนี่ยต้องเอาข้อความบนหน้าจดหมายคุณผู้ชมคะที่เป็นลายมือของพ่อแล้วเป็นลายมือของแม่เนี่ยไปสักบนร่างกายเลยค่ะโดยข้อความที่พ่อแล้วก็แม่เขียนส่งมานะคะระบุว่าพ่อขอให้ลูกมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ขอให้ลูกเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปและทางฝากฝั่งข้อความของแม่ค่ะมีการระบุเหมือนกันนะคะบอกว่าแม่ขอให้ลูกมีความสุข ไปให้มีโชคมาให้มีลาภอันนี้เป็นข้อความของทางคุณแม่นะคะซึ่งต้องบอกว่าโพสต์ดังกล่าวค่ะมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยนะคะหลายคน บอกเลยว่าออกมาอวดรอยสักนะคะแล้วก็เป็นรูปที่ลูกวาดก็มีเป็นรอยสักหน้าพ่อแม่ก็มีค่ะบางคนบอกว่าได้เห็นโพสต์แล้วเนี่ยคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากเช่นเดียวกันต้องยอมรับนะคะว่าบางคนเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่ไม่สามารถกลับไปหาครอบครัวได้ในช่วงเทศกาลต่างๆค่ะสิ่งใดที่ทำให้เห็นแล้วเนี่ยพอบรรเทาความคิดถึงหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้ก็ยินดีที่จะทำนะคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักแล้วก็เห็นแล้วก็อดแบบคิดถึงพ่อแม่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ